สมมุติว่าเหตุการณ์มันออกมาอย่างนี้ และฮุนเซนมันจะยอมคุยกับรัฐบาลนี้เหรอ เพราะว่ามันคอนฟลิกต์มันทะเลาะกัน กับ ท่านนายกทักษิณกับท่านนายกอุ๊งอิ๊งไปแล้ว มันก็คุยกันลำบากความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนที่มีต่อทางรัฐบาลก็น้อย ผมก็เลยขอร้องกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ บอกท่านครับผมขอความกรุณาท่านนะครับ จะโกรธจะแค้นจะเคืองจะน้อยใจอะไรก็ช่าง ขอความกรุณาท่านกลับมารับตำแหน่ง รัฐมนตรีกลาโหม หรือรองนายกความมั่นคง นะครับ และมันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น เพราะว่าตลอดเวลาที่ท่านปฏิบัติภารกิจมากัมพูชาไม่เคยมีปัญหากับเรา ด้วยความสนิทสนมความไว้เนื้อเชื่อใจและท่านไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับกัมพูชานะครับ ให้เห็นแก่ชาติบ้านเมืองเถอะครับ เดี๋ยวเราก็แก่เดี๋ยวเราก็เสียชีวิตไปนะครับ คลี่คลายปัญหาตรงนี้ก่อนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ จะฟาดกันให้พับถึงกับยึดกัมพูชาเลยก็เอา หรือจะคุยกันเพื่อให้มันดีกันเหมือนเดิมก็เอา เสร็จภารกิจตรงนี้ท่านก็ลาออกด้วยความสง่างามก็ได้ครับถือว่ามาปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาตินะครับ ผมก็ คิดว่า ท่านคงคิดนะครับด้วยความเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงเมืองนะครับ เพราะตอนนี้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมันว่างอยู่นะครับ และท่านนายกทักษิณก็อยากหาคนมาช่วย คลี่คลายปัญหาตรงนี้ ถ้าไม่งั้นมันติดหล่ม มันไปไม่ได้คนพอไม่ไว้วางใจกันมันมองหน้ากันมันก็ไม่ไว้วางใจกันแล้วครับ นะครับแต่ถ้าท่านไว้วางใจ กันแล้วมันก็จะคุยง่ายนะครับผมเองปกติไม่อยากยุ่งเรื่องการเมือง แม้แต่ใครจะมาตั้งให้ผมเป็นตำแหน่งอะไรผมก็ไม่รับไม่ใช่ว่าอวดดื้อถือดีนะครับ เพราะผมตั้งปณิธานเข้าไว้แล้วว่าไม่เล่นการเมืองนะครับ และจะไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องการเมืองนะครับ จะไม่มาด่านักการเมืองท่านไหนนะครับ พรรคไหนท่านไหนนี่ผมไม่ด่างั้นแหละครับ เราคาดการ ดุลพินิจของศาลไม่ถูกหรอกครับผมคาดการไม่ถูกนะครับ ต่างคนต่างความคิดต่างคนต่าง มีอิสระในตัวเอง องค์กรที่ถือว่าบริสุทธิ์ที่สุดเวลานี้คือองค์กรศาลสถิตยุติธรรมนะครับ ศาลท่านจะใช้ดุลพินิจนะครับใช้ดุลพินิจ ถ้าศาลใช้ดุลพินิจเรื่องเจตนา ตามมาตรา59วรรค2นะครับ ก็อาจจะ รอดแต่ถ้าศาลพิจารณา ตามตัวบทกฎหมายเป๊ะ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 แล้วยึดถือหลักนิติศาสตร์เป๊ะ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 ไปเลยอย่างนี้ก็อาจจะลำบากนะครับอาจจะลำบากนะครับ ผมอยากให้บ้านเมืองมันเดินไปได้เท่านั้นแหละครับ ไม่อยากให้ต้องมาหวาดระแวงกันอะไรกันนะครับ ผมไม่ใช่กระสันจะทำสงคราม ไม่ใช่ไปยุให้ทหารทำสงครามนะครับ ทำสงครามกันมันมีแต่เจ็บกับเจ็บ เขาเจ็บมากกว่าเราเจ็บน้อยแต่เราก็สูญเสีย พี่น้องประชาชนเขาอยู่ของเขาหากินก็ลำบาก ข้าวยากหมากแพง นะครับข้าวยากหมากแพง พืชผลทางการเกษตรก็ราคาตกต่ำแถมเขาต้องมาเสียชีวิต เขาต้องมาบาดเจ็บล้มตาย มันคุ้มกันเหรอ ไม่คุ้มกันครับณเวลานี้เราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเรายึด แถวช่องอานมาบ้านเรือนที่ทหารเขมรยึดเข้าไว้ มานมนานเป็น10-20 ปีแล้วนะครับ จนมาสร้างบ้านเรือนอยู่ถาวรแล้วใหญ่โตหลังใหญ่โตแต่ณเวลานี้เรายึดเป็น ดินแดนไทยแล้วตามมาตราส่วน1:50,000ตามแผนที่เราล้อมรั้วลวดหนามแล้ว ไอ้ตรงจุดนั้นจะแก้ไขอย่างไร ถ้าจะแก้ไข ถ้า ไอ้คนไทยนั้นไอ้คนเขมรมีเมียเป็นคนไทยก็ต้องให้คนไทยมาขอทะเบียนบ้าน ขอทะเบียนบ้าน แล้วมันจะทำยังไงพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยอันนี้ต้องระดับบริหารไปคุยกันครับ ว่าจะทุบทิ้งให้ราบเป็นหน้ากลองไปเลย หรือจะตั้งเป็นหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดนเลขทะเบียนบ้าน เป็น ของคนไทยเขมร มึงก็ขายให้คนไทยไป เพราะเขายึดมาแล้วมันไปเป็นดินแดนเขมรไม่ได้แล้วนะครับจะขายถูกขายแพงสร้างมาเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ก็ขายไปคนไทยซื้อมาก็ไปขอทะเบียนบ้านนะครับ แต่คนที่จะไปอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยแล้วพื้นที่ติดแนวชายแดนแถวช่องอานม้าก็ตั้งเป็นหมู่บ้านปชดหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดนอย่างนี้ก็แก้ไขปัญหาได้ ถือว่าบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะครับเขมรก็ยังมีเงินได้เงินจากการขายบ้านของตัวเองที่ถูกยึดมาแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งมึงก็ไปสร้างในเขตคุณในเขตพื้นที่กัมพูชาด้านในโน้นนะฮะยังมีเงินไม่นั้นโดนยึดไปฟรีๆเลยนะครับ คือคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือรองนายกความมั่นคงเนี่ย จะต้องได้ความเคารพศรัทธาจากทหาร ทั้งสามเหล่าทัพคือบกเรืออากาศผบ.สูงสุดนะครับ ต้องเอาผู้บังคับบัญชาอดีตผู้บังคับบัญชาที่ทหารเขาเคารพนับถือ การไปพูดคุยในกลุ่มทหาร มันก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พลเอกณัฐพลนี่ก็ใช้ได้แล้วครับถือว่าเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเป็นอดีตทหารเก่านะครับ แต่อำนาจมันยังไม่เด็ดขาดอำนาจท่านยังไม่เด็ดขาดนะครับ หนึ่งมันต้องคุยกับนายกทักษิณรู้เรื่องสองต้องคุยกับฮุนเซนรู้เรื่อง สามต้องคุยกับฝ่ายทหารรู้เรื่องมันถึงจะเริ่มไปเจรจากับกัมพูชาได้กับเขมรได้นะครับ ผมอยากให้มันคลี่คลายครับผมอยากให้มันคลี่คลายนะครับ ถ้ามันคุยกันไม่รู้เรื่อง มันก็ปะทะกันไปเลยนะครับเอาให้เด็ดขาดไปเลยให้แพ้ราบคาบกองไปเลยนะครับ ต้องมีความเด็ดขาดครับต้องมีความเด็ดขาดครับจริงๆครับต้องมีความเด็ดขาด และผมก็เสียดายนะ ที่ทหาร BHQ 3 คนลุกล้ำเข้ามาวางกับลูกแตกในประเทศไทย และข่าวกองทัพภาคที่2แถลงมาว่าได้ ใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวใช้ข้าวหลามยิงขู่ไป นะครับยิงขู่ไปเพื่อขับไล่จนกระทั่งมันวิ่งหนีแม่ท่านไม่น่ายิงขู่ครับ น่าจะฟัดพับอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตุยอยู่ตรงนั้นเลย และเราก็บอกว่าเป็นคนร้าย เข้ามารุกรานอธิปไตยไทยเข้ามาวางกับลูกแตก นะครับเราจะเข้าทำการจับกลุ่มแล้วมันขัดขืนต่อสู้ เอาตรงนั้นเลยนะครับเอาตรงนั้นเลยนะครับเหตุการณ์มันอยู่ในป่าในเขาไม่มีใครเห็นนอกจากทหารฝ่ายโน้นกับทหารฝ่ายเราเห็นนะฮะ เข้ามายิงเลยครับเข้ามายิงเลย นะครับเขตประเทศไทยมึงเข้ามานะครับ ถ้ายกมือยอมแพ้เข้ามาอย่างนี้ก็คุยกันนะครับแต่เข้ามาแต่งเครื่องแบบทหารแล้วก็เอาลูกแตกมาลอบวางนี่ ต้องยิงเลยครับต้องเอาให้ตุยครับท่านแม่ทัพครับต้องเอาให้ตุยเลยสั่งทหารว่าเข้ามายิงเลย นะครับ มันจะยิงตอบโต้มาเปิดศึกสงครามก็เอาสิจะได้ฟาดกันอีกเที่ยวนึง นะครับเอาให้แพ้ชนะไปเลยนะครับต้องมีความเด็ดขาด ไม่นั้นเราเผลอกลางคืนเราหลับมันก็ย่องย่องย่องมาฝังเดี๋ยวเราก็โดนกับลูกแตกขาขาดไปอีกแล้วก็มาเสียใจกันอีกนะครับ เราไม่ได้ กระสันความรุนแรงแต่ความเด็ดขาดต้องมีครับความเด็ดขาดต้องมี ทำไมเขมรมันไม่กล้าข้ามไปประเทศลาวกับเวียดนามบ้างเล่า ข้ามไปลาวยิงข้ามไปเวียดนามยิง นะครับ ในสถานการณ์อย่างนี้ท่านต้องเด็ดขาดครับเขมรอ่อนเปรี้ยเพลียแรง อาวุธ กระสุนปืนใหญ่ ในคลังมันก็ เหลือน้อยหรือไม่มี สองจรวด BM21 เหลืออีกกี่ลูกก็ไม่รู้เหลืออีกกี่คันก็ไม่รู้ PFL 03 ที่เหลืออีก5คัน รวมประมาณ50ลูกจีนไม่ให้รหัสมันก็ใช้ไม่ได้ หรือถ้ามึง สะเบอะสะบะกดรหัส ยิงใส่ประเทศไทยก็ต้องบอมให้เด็ดขาด ที่ผมเป็นห่วงคือกองทัพโดรน เมื่อเช้าก็พูดถึงกองทัพโดรน นะครับ ถ้าเขมรใช้กองทัพโดรนบินมาเลย 3-4 พันลำเลยนะครับมาหย่อนลูกแตกใส่บ้านเรือนประชาชนใส่หน่วยที่ตั้งทหาร จะหยุดโดรนได้จะต้องบอมบ้านฮุนเซนครับ ต้องบอมเลยฟืดเข้าไป10นาที15นาทีคลึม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 ลงบ้างฮุนเซนให้หนัก อีกชุดหนึ่งก็ต้องบอมคนปล่อยโดรน ต้องบอมคนปล่อยโดรนจะไปโดนพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาเพราะมันอาจจะแฝงอยู่ในบ้านเรือนประชาชนก็ต้องยอม ในเมื่อคุณบังคับโดรนเข้ามาในเขตประเทศไทยแล้วมาหย่อนลูกแตกใส่ประชาชนคนไทย มันก็ต้องจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับ ต้องจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็ฝากทหารไว้ด้วยครับเชื่อว่าแม่ทัพภาคที่2กับผู้บัญชาการทหารอากาศที่ กำลังจะเกษียณเหลืออีก30กว่าวันเนี่ย มีความเด็ดขาดพอ ผู้บัญชาการทหารบกมีความเด็ดขาดพอนะครับ <coughs> ทำไปเลยครับ ต้องให้เด็ดขาดเฉียบขาด เรื่องอื่นเดี๋ยวกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐบาลเขาไปคุยเอา ไปคุยกันเอานะครับเราไม่รังแกก่อนแต่ถ้ามันมาก็ต้องฟาดแรงๆเลยครับผมก็ขออนุญาตกราบเรียนแนะนำอย่างนี้แหละครับนะฮะ ถ้ามันโจมตีเป้าหมายพลเรือน ต้องฟาดบอลเลย กองทัพภาคที่1รับผิดชอบ ปอยเปต ปืนใหญ่ หรือกองทัพอากาศต้องบอมเลยครับต้องบอมเลยนะครับบอมเลย แล้วก็บอกว่าที่ตั้งบ่อนนะเป็นจุดที่คนบังคับโดรน บินเข้ามาทิ้งลูกแตกในเขตไทยเราต้องการทำลายจุดที่ตั้งโดรน จุดบังคับโดรนก็บอมเลยครับ ถือโอกาสบอมแม่ให้ลาบไปให้หมดเลยนะครับจะเป็นของใครก็ช่างนะครับ ฮุนเซนจะได้คิด ว่าจะเปิดเกมกับไทยไหม นะครับ ต้องคิดครับว่าจะเปิดเกมกับไทยไหม ทำไมจะบอมจริงไม่ได้ล่ะ นะครับ หนึ่งไอ้คนสั่งมันอยู่ที่ฮุนเซนฮุนมาเน็ต แล้วมันสั่งกองทัพโดรนมาบุก ถ้าท่านไม่ไปบอมอย่างนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ย ท่านจะปล่อยให้มันสั่งให้ทหารบาบังคับโดรน 4,000 ลำหมื่นลำมาทิ้งลูกแตกใส่ชาวบ้านเราเหรอ และโดรนมันเป็นโดรนทันสมัยนะมันได้จากจีนมามันไม่ใช่โดรนลาซาด้านะครับที่จะบินได้เตี้ยๆต่ำๆนะครับ มันมีศักยภาพสูงเหมือนเครื่องบินรบเราเลยอะนะครับมันจะมาสู้กับเครื่องบินรบเราอะ มันก็ต้องจัดการคนสั่งครับพรึบเข้าไปให้เงียบก่อน นะครับแล้วก็จัดการให้คนปล่อยโดรนนะฮะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยแม่นอพยพอยู่ศูนย์อพยพก็ไม่พอแล้วครับที่อยู่ใกล้ๆอ่ะต้องออกมาไกลๆเลยนะครับต้องออกมาถึงโคราชนี่เลยนะฮะให้พ้นรัศมีโดรน อันนี้ทางรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยก็ต้องเตรียมพร้อมด้วยนะครับ ไอ้ศูนย์อพยพเก่าอาจจะใช้ไม่ได้อยู่ในรัศมีที่มันเอาโดรนมาบินถึงเนี่ย ก็ต้องตั้งศูนย์อพยพใหม่สำรองเข้าไว้ในจุดที่ ถามทหารว่าโดรนของเขมรมันไม่สามารถบินเข้ามาได้ ถึงไหนก็เอาเขามาปลอดภัยครับอาจจะขับรถไกลมาอีก ชั่วโมงหนึ่งนะครับอาจจะมาเข้าเขตพื้นที่โคราช ต้องดูฮะแต่ว่าที่ผมกราบเรียนนะ ให้เตรียมการไว้เลยหากชาวบ้านต้องมีการอพยพนะ ไม่ต้องไปวุ่นวายให้เหล่ากาชาดจังหวัดจัดหา ข้าวกล่องแล้วครับแจกเป็นเงินสดเขาเลยครับ ท่านภูมิธรรมครับแจกเป็นเงินสดเข้าไปเลยครับผู้ใหญ่300เด็ก100แล้วไม่ต้องจัดการเดี๋ยวเขาไอ้ผู้อพยพเนี่ยก็เตรียม ข้าวของเครื่องแกงไปนะครับปั่นจักรยานไปตลาดสดซื้อมาทำขายกันนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นก็เอาของไปขายนะครับรถพุ่มพวงก็ไปขาย เศรษฐกิจ